อันนี้มารีวิว ไม้จับ กล้อง osmo 360 ของเรานะครับ
Okay.
อันนี้ก็ติดเอง modify เองนะครับ คือต้องยึด2จุดนะครับ จุดด้านล่างกับ ข้างบนแบบนี้นะครับ มันจะ หนึ่งมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ได้นะครับ เพราะว่าถูก fix ไว้ด้วยตัวนี้ สองก็คือ โยกหน้าโยกหลังไม่ได้นะครับ ก็ถูก fix ไว้ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัว fix ไว้ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดนะครับ มันจะโยกแบบนี้ไม่ได้นะแล้วโยกข้างก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายึดไว้2จุดนะครับ น็อตก็ดูขันให้แน่นๆนะครับ ไม้ก็เป็นของจีนนะครับ อันนี้ไม่มียี่ห้ออะไรนะ เป็นสแตนเลสนะครับ ซื้อมา200นะครับ ความยาว 1.5 เมตรนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือดึงสุดนะครับ 1.5 เมตร ก็ไกลเอาเรื่องอยู่ครับ ถ้าดึงสุดมากมันจะตกนะครับ ดูลักษณะนะครับ มันจะโค้งๆ ถ้ามีน้ำหนักตัวกล้องลงไปมันก็จะโยกนะครับ ก็จะมีการโยกการสั่นนะครับ สำหรับผมก็ ไม่ต้องดึงสุดนะครับ เราเอาแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ต่อข้อนะครับ ถ้าดึงสุดมากตัวจับข้อจับตัวนี้มันจะ น้อยใช่ไหมครับ เราดึงครึ่งหนึ่งนะครับ ดึงมาครึ่งหนึ่งนะครับ ดึงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ล็อกนะครับ ล็อก อันที่สองเหมือนกันครับ ดึงมาครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งแล้วก็ล็อกนะครับ อันที่สามเหมือนกันครับ ดึงมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ล็อกนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะไม่สั่นนะ มันจะแข็งแรงเลยนะครับ ถ้าอยากได้สีก็ดึงมาครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ล็อกนะครับ ก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เทคนิคผมก็ใช้ประมาณนี้ ถ้าใครอยากได้ยาวก็ไปเอาไม้2 เมตรก็ได้ครับ แล้วก็ดึงมาครึ่งหนึ่งนะครับ ดึงทีละครึ่งครับ แล้วก็ขันให้แน่นครับ ตัวล็อกจะเป็นหมุนซ้ายจะล็อกนะครับ หมุนขวาจะคลายออกมานะครับ แล้วก็หมุนให้แน่นๆนะครับ เราก็ติดกล้องไว้ได้เลย กล้องนี้ผมก็ไม่ได้ใส่เคสไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ดู จะเป็นรอยจะเป็นอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรครับช่างมันครับ กล้องที่ให้มาก็คือเคสเขา มีเคสป้องกันให้ ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ขันให้แน่นๆครับ พอตึงๆมือครับ ถ้าให้ดีก็ให้มันอยู่ทรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้านลมนะครับ
ส่วนตัวผมก็เยื้องไม้เป็น 45 องศานะครับ เพื่อจะให้ได้มุมมองที่ดู ครบนะครับ ใครจะชอบแนวตั้งเลยก็ได้นะครับ แต่ผมว่ามันมุมมองมันไม่ได้นะ มันไม่เห็นรถเห็นวิวนะครับ
มุมมองในการ ขับขี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรากดไม่ถึงอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีรีโมท GPS นะครับ ก็จะได้ตัว GPS เข้าไปด้วยนะครับ ก็ จะเป็นฟังก์ชันเสริมเข้าไปอีกนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้เป็นการกดปุ่มสตาร์ทกล้องนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็กล้องก็จะบันทึกนะครับ เราเจอวิวเจออะไรเราก็กดบันทึกตรงนี้ได้นะครับ พอ ขี่ทางปกติไม่มีวิวไม่อยากได้ภาพเราก็กดปิดไปนะครับ กล้องก็จะกดปิดอัตโนมัตินะครับ อันนี้กล้องไม่ได้เปิดนะครับ ผมปิดไว้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ช่วยให้เรา save แบตของตัวกล้องได้เยอะนะครับ เวลาเดินทาง เวลาอยากได้วิวสวยๆนะครับ ผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับสำหรับ ขาติดกล้องของผมนะครับ